สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ บ้านสามัคคีพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เรามาดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ มี ลูกศิษย์นะครับศิษยานุศิษย์มารอพบ
ตอนนี้ก็ยังหลายคิวอยู่เพิ่ง
หลวงพ่อ
ผมตีเก้าสิบกว่านะ
ชุมพร
ตอนนี้ก็ประมาณร้อย
สันตสีโลนะครับ
ก็เลยนั่งไปนั่งมาก็เลยมาเจอท่านนึงนะครับท่านท่านเดินทางมาไกลเลย
นะครับเรามาเจออีกท่านหนึ่งเดินทางมาไกลเลยนะครับ จากจังหวัดอุบลราชธานี
ครับจากอุบลราชธานีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าก็ขออนุญาต
สวัสดีครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่า
ขออนุญาตถามไทยสารทุกข์สุขดิบกันเนาะ
ครับ ครับผมครับ
มาแล้วอะครับ
ครับ
อ่า
เมื่อเมื่อเมื่อได้มาถึงแล้วเนาะครับ
ครับ
อยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่า เป็นยังไงถึงได้มาวันนี้นะครับมี เรารู้จักช่องทางไหนครับถึงได้มาเดินทางมาถึงวัดนี้นะครับ
อ๋อ ครับผมก็ อ่า ดูใน TikTok
โอ้มาจาก TikTok
เอามาจาก TikTok ครับ ก็ดู TikTok ก็หลายอันนี้อยู่ก็สนใจเลยว่ายังไงก็จะมาให้ได้ เพราะว่า
ครับ
ครับว่า ก็คิดว่าถ้าเราจะมาช้าเดี๋ยวแบบ คนจะมาเยอะจะจะไม่ได้เจอนะนะเพราะว่าถ้า
ไม่ได้เจอเนาะ
<laughs> ติดตามมาตลอดก็มีมีมีคือมีความตั้งใจว่า
อ๋อ เข้าใจ
อ่า ก่อนมานี่ผมก็ดูใน TikTok นะเขาบอกว่ามันเต็มแล้วร้อยร้อยท่านแต่เราตั้งใจว่ายังไงมาวันนี้ต้องต้องได้พรุ่งนี้
อ๋อได้
อืม
อ่าเอา
พรุ่งนี้
ครับ
คิว
ก็ก็
เพราะว่าครับผม
อ่า
ได้ยินข่าวลูกศิษย์เขา บอกว่าพรุ่งนี้เขารับเป็นเป็น ห้าสิบท่านฮะคือ ห้าสิบเค้ก
อืม
พันหนึ่งอย่างนี้ถ้ามาห้าคนสิบคนก็เขาจะถือว่าเป็นเค้กหนึ่ง
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเค้กหนึ่ง ดูดูแล้วข้างนอกนี่ ไอ้ที่นั่งมาด้วยกันนี่ที่นั่งอยู่ข้างหน้าวัดนี่ คิดว่าใกล้จะถึงห้าสิบแล้วครับ
อืมตอนนี้ใช่ไหมตอนนี้ที่จะรอ
ถ้าใคร ครับ อยากจะบอกถ้าใครฟังข่าวตอนนี้น่ะ
รอพบพรุ่งนี้
อ่ารวมตอนที่ผมถามดูคนที่เขามานอนอะไรรออยู่นี่นี่ถ้าคนที่ไหนที่
น่าจะถึงแล้วใช่ไหม
ไม่ได้มาน่ะไอ้คือพรุ่งนี้ยังไงก็
เตรียมตัวมา
หยุดเลย ไม่ไม่
ไม่ต้องมา
ไม่คือคือต้อง
ไม่ได้หรอกครับ
มันต้องมาตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วก็มารอ
อ่าถ้าถ้า ถ้ามาพรุ่งนี้จะได้วันต่อไป
วันต่อไป ครับผม
มาวัน
จะได้วัน
ครับ
วันพรุ่งนี้วันต่อไป
ต่อไปครับ ครับ
อันนี้เดินทางมาจากที่ไหนนะครับ
จังหวัด อุบล
อุบลราชธานี
ครับ
นะครับ
อ๋อ
ขออนุญาตถามชื่อก่อนท่านชื่ออะไรครับ
ผมเป็นคน อืม ผมชื่อทวีทองบางครับ
อ๋อครับ
อืม
อยู่ที่บ้านนี่ทำธุรกิจอะไร
ทำธุรกิจซื้อยางเดิมทีผมเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ
อืมครับ
แต่แต่ไอ
ยางพารา
ก็ปัจจุบันนี่แหละแต่ผมไปทำธุรกิจที่นั่น คือคือในบ้านเลขที่อยู่ศรีสะเกษก็ทำนาด้วย
อืม ครับ
อ๋อเป็นคนศรีสะเกษ
ก็ไป ไปทำสวนยางก็ซื้อยางด้วย
ครับ
อยู่อยู่ที่อำเภอบุญทลิก
ก็ อ๋อบุญทลิก
ครับ
อ่า
อยู่อำเภอบุญทลิก
ตรงนั้นนะมันมีช่องช่องตาอู่ที่เขาเปิดไทยลาวและถัดไป
ครับ อ๋อ
อืม
ก็คือช่องเม็ก
ครับ
ช่องเมฆ
ครับผม
ครับ
มา มาตั้งแต่สามโมงเช้ามาถึงนี่บ่ายสามเพราะว่าเราไม่รู้ทางก็คือ
อ๋อมา มาถึงนี่บ่ายสาม แต่ว่าวันนี้ไม่ได้คิว
ครับ ไม่ได้คิวครับ
ไม่ได้
อ่าต้องรอต่อพรุ่งนี้เช้าเนาะถึงจะรู้ว่าเราจะได้กี่คิวไหน
ไม่ได้ต้องต้องนอน ต้องนอน
ได้คิวหนึ่งแน่ๆเลยพรุ่งนี้อ่ะ
รอ
<laughs>
ไม่ได้ไอ
<laughs>
ประมาณห้า
โอ้ประมาณห้าใช่ไหมยังมีคน
อ๋อก็ยังดี
เพราะ
มาก่อนเราอีก
ก็ยังดีครับ
เพราะว่ามีคิวหนึ่งนะเข้ามาจากสมุทรปราการ
โอ้เขาจดจดทะเบียนรถไว้
คิวสองมาจากนครปฐม
อ๋อเริ่มจดไปแล้วเหรอ
แล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ครับคืออ่าก็คุย
คุยคุยกันเหรอ
เราคุยกันเราก็ให้เกียรติเขาเนาะ
คุยใช่คุยกันเองคือ
ครับ อืม
ว่าอ่าเขาจะจัดคิวให้ไอ้ตีสองอย่างเงี้ยนะ
อืม ก็หมายความว่าก็คือญาติโยมมาจัดคิวกันเองคนที่มาก่อนก่อนเนี่ยครับ
ครับก็ก็
แล้ว อะไรครับที่ทำให้ว่าเราต้องมาให้ได้หลังจากที่เราได้ดูจาก TikTok แล้วอ่ะ
ก็ดูจาก TikTok แล้วว่าอ่าที่ผมดูว่าหลวงพ่อก็ ช่วยแก้ปัญหาไอ้ ว่า ทำงานทำอะไรอย่างนี้ที่ว่ามัน ดวงชะตามันไม่ขึ้นพอมาทำกับหลวงพ่อแล้วแล้วกลับไปทำงานธุรกิจอะไรมันดีขึ้นในเราก็ทำธุรกิจซื้อยางแล้วก็ลองลองดู
ครับ ครับ ครับ
อ่า
เหมือนว่าเรามาเขาเรียกว่าเคาะ
อ่า อืม
หัว
ครับครับ
เคาะศีรษะ
ครับ
เพื่อแก้กรรม
ด้วยความด้วยความศรัทธา
อ่าครับ
ด้วยความศรัทธา
ในความศรัทธาครับ
อืมเพราะว่าเราก็เป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้ว
หลวงหลวงพ่อ
ครับ
อ่า
ท่านจะบอกว่าท่านจะเปิดดวงให้
ครับ เปิดดวงให้
อ๋อ เปิดดวงให้
เปิดดวงให้
อ่า
แล้วก็เป่าหัวให้นะครับท่านชายนะครับ
อืม ในการที่ทำมาก็มันก็มีติดขัดอยู่ธุรกิจนะ
ครับ
อันมันจะได้หรือได้มาก็มีอันเสียอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบ
พอ
อืม
ว่าอยากจะทำพิธีใช่
จะได้มันก็ไม่ได้เหรอ
ครับ
อยากจะทำพิธีว่าเออเผื่ออะไรมันดีขึ้นในใน
อืม
ครับ
ในในความเชื่อ
ครับ
ครับ
อ่า
ให้เป็นขวัญ
ก็
ในความเชื่อ
กำลัง
ให้
ถือ
ใจเรา
ให้ให้เรามีกำลังใจให้เรา
ครับ
อ่าแต่มันก็ ที่ที่สอบถามมาก็เป็นเรื่องจริงเยอะนะครับคนที่มาแล้วก็รู้สึกว่าได้
ครับ
ดั่งสมใจหวัง
คือ
หลายๆคนครับออกมาพูด
คืออยากจะอ่าคือในในตัวเองนี่แบบว่า อยากจะเชื่อในพลังบุญนี่เราเรามันมีจริงไหมจากการที่เคยอยู่กรุงเทพจากการที่ช่วยเหลือคนช่วยเหลือของโรงงานแล้วทำไมเราห้าสิบกว่าปีแล้วทำไมเรายังไม่ประสบความสำเร็จมันมี
อืม อืมครับ
เหมือนติดกรรมมา
ครับครับมันติด
ครับ
พูดถึงการทำบุญ
อะไร
การทำบุญนี่คือเราก็ทำมา
นี่
ทำ
เยอะทำมามากพอสมควร
ทำหมด ผม
อ่าทำมาหมด
ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นครปฐมทำผ้าป่ามาบ้านเกิด
โอ้ อืม
เด็กนักศึกษาที่ในหมู่บ้านในตำบลไปหางานให้ทำหมดอยู่ในนครปฐมให้กินก๋วยเตี๋ยวหาที่พัก
อืม อืม อืม
ทำบุญเด็กทำบุญโรงเรียนทำบุญแม้แต่ปัจจุบันนี่
อืม
อ๋อช่วยมาเยอะ
บุญ ช่วยแต่ในในตัวเองนี่ไอ้
ยังรู้สึกว่ายังไม่ประสบผลสำเร็จใน่ชีวิต
มันมัน ใช
ไม่ราบรื่นพูด
ในขณะที่
ว่าเรา
ง่าย
อายุเรามากขึ้น
มี กรรมเยอะหรือเปล่า
เออครับ
พอดีดูจาก
ๆ
ครับ
ข่าวหลวงพ่อว่าเออแก้กรรมแก้อะไรได้แต่เรื่องทำบุญผมว่าผมมีที่สุดของที่สุด
อ๋อ เพราะว่าเรื่องกรรมกรรมที่ติดตัวเรามาเนี่ยเราไม่ทราบใช่ไหมครับ
อืม
<coughs> เราไม่รู้
ใน ศิษย์เก่าที่บ้านเก่านะทำปีหนึ่งเป็นล้านก็ผมเป็นตัววิ่งเต้นหาศิษย์เก่าหมด
อ่าครับ อืม อืมอืม
ทำทุกอย่างไม่ว่าวัดโรงเรียนเป็นกรรมการโรงเรียนเป็นศิษย์เก่าของอ่าเขาเรียกว่าอ่ากรรมการศึกษาสายศิษย์เก่าของโรงเรียน
อืม ครับ
ไอของโรงเรียนที่บ้านที่ศรีสะเกษนะเวลา
ครับ
จะทำผ้าป่าผมก็เป็นคนที่ไปหาเพื่อนไปหาศิษย์เก่ามาหมดบุญนี่ทำเยอะมากแม้แต่ปัจจุบันนี่ก็
อืม
ทำลงทานทำทำ
คือ
ทำเยอะมาก
ทำทำมาเยอะ
ครับ
อยาก
อืม
นะครับ
รู้ว่าผลบุญที่เราทำนี่ว่าอยากให้หลวงพ่อมาแก้กรรมให้เผื่อเราจะได้มี
อืม ครับ
อ่า
ทำธุรกิจให้มันดีขึ้น
มันติดขัดอะไรพูดง่ายๆเนาะ
ครับผม ครับ
ครับครับ
ครับพูดง่ายๆมันติดขัด
แต่ตอนนี้ธุรกิจเป็นยังไงบ้างครับตอนเนี้ย
ศรัทธา ตอนนี้ก็สุดอยู่
ทรุดอยู่ครับ
ครับ
แต่ก็พอไป
สุดอยู่
แต่แต่ก็ยังซื้ออยู่ใช่ไหมครับ
ได้ ครับ
สุดอยู่สุดสุดอยู่เพราะยางพารามันไม่มีราคามันไม่มีราคาในการแข่งขันกันเยอะ
อืม ครับ ครับ
อ๋อ
การการ
อันนี้มันเป็นระบบอ่าทางเศรษฐกิจเนาะ
อืม
ครับตอนนั้นนะ
มัน
การ
เออ แถวแถวบ้านเดี๋ยวผมอยากถามว่าราคาตอนนี้ซื้อซื้อขนาด
ซื้ออยู่อ่ายี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองห้าสิบ
อ่ะอันนี้สดสดหรือข้ามคืนไหม
ซื้อสดซื้อสดครับ
อ๋อไม่ได้ข้ามคืน
ซื้อ ซื้อสดครับ
อ๋อ
อ่าปัญหาปัญหาที่ผมที่ผมประสบมาเพราะว่าอ่านักธุรกิจเขาจะรู้คือว่า เราของเราอ่าอย่างอ่าเราไม่มีโฉนดนะครับ
ครับ
เราไม่มีโฉนดดินที่เราทำกินมานานแล้วเป็นดินสวนยางแต่เราไม่มีโฉนด
อืม
ครับ
ที่บ้านเก่าที่อยู่ศรีสะเกษนะมันสามารถที่จะไปเข้าธกสดอกเบี้ยต่ำล้านหนึ่งนะปีหนึ่งผมก็ดอกเบี้ยก็อยู่ประมาณแสนแสนหนึ่งแต่ที่ที่ผมอุ้มอยู่อย่างนี้ที่ผมซุดอยู่อย่างนี้เพราะว่าที่สวนยางไม่มีโฉนดไม่สามารถที่จะไปดอกเบี้ยแตกต่างกันผมกู้เงินมา
ครับ อืม
มาไอ้มันตก ประมาณสองสามล้านดอกเบี้ยมันแตกต่างกับกับธกสมากเลย
อืม
อ่า
อืม
ดอกเบี้ยนี่ผมส่งดอกเบี้ยปีละห้าหกแสน
อื
อ๋อคือ
อ่า
มครับ
พูดง่ายๆเราไม่ได้เอาเข้าธกส
อ่าเข้าไม่ได้เพราะว่า
อ่า
เข้าไม่ได้
เราไม่มีเอกสาร
เราเราไม่มี
อืม
สิทธิ์
เอกสารสิทธิ์
เออเรามีเอกสาร
อ่าถ้ารัฐบาลสามารถที่จะให้เราอ่าอ่ามีนโยบายในการทำอย่างเรานักลงทุนเอาเข้าธนาคารธกสและดอกเบี้ยต่ำแล้วทำให้เราไปได้
ไม่
อืม
อันนี้เราหาให้แต่ดอก
ไม่ได้เป็นสปกเหรอครับส
ครับ
ไม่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 เป็นครับ
ปก อ๋อ
เป็นสปกก็ทำไม่ได้ครับ
ครับ
ไอไอธนาคารนอกจากอ่าโฉนดเท่านั้น
อืม
อ่านอกจากโฉนด
แต่ แต่ธกสนี่รับอยู่นะครับ
ไม่ที่ผมรู้นะ
สปกนะ
ไม่ ไม่รับนะถ้าถ้ารับก็มันมันเขาตีให้ต่ำประเมินต่ำนะ
เออแต่แต่ก็ประเมินราคาไม่สูง
อ่า ประเมินต่ำ
อ่า
ในในนี้เป็นเป็นเป็นปัญหาเป็นปัญหาของนักธุรกิจคือธนาคารน่ะเราใช้ statement ในการอันนี้นะกู้ได้ครับแต่ดอกเบี้ยเยอะ
ครับ
ครับ
อ่าดอกเบี้ยแพง
ดอกเบี้ยร้อยละสิบแปดถึงร้อยละยี่สิบห้า
โอ้
ครับอืม
ครับต่อปี ต่อปี
ก็ถือว่าแพงอยู่
ครับ
ดอกเบี้ยธกสร้อยละสามทำเราฟื้นได้แต่
ครับ
ครับ
ในเมื่อเราเราเราทำนะไหนเราจะค่าอ่าคนงานวันละห้าหกคนครับที่ประสบปัญหาอยู่ตอนนี้
อืม
อืม
อ่าค่าคนงานวันละห้าหกคนแล้วก็อ่าค่าซ่อมรถปีหนึ่งผมซ่อมผมมีอยู่สี่คันซ่อม สี่แสน
โอ้โห
อ่ามัน
อืม
มันผลกระทบมากเราก็เลยพึ่งว่าจะพึ่งบารมีหลวงพ่อ
ครับ
อ่าเผื่ออะไรมันจะดีขึ้น
อ๋อ ก็เผื่อ อาจอาจจะ
ครับ
ครับ
มันทำให้เราทุกอย่าง
ก็
การซื้อยางเนี่ยการทำธุรกิจยางนี่ปลาเล็กแพ้ปลาใหญ่เพราะ
มันราบรื่น
อืม
ว่าถ้าโรงงานระดับประเทศผมจะบอกให้โรงงานระดับประเทศนี่สมมติว่าราคาวันนี้นี่มันออกไปอยู่สี่สิบสามถ้าเป็นนอตอีสนะใครสามารถที่จับได้ห้าร้อยตันมันเป็นระเบียบของโรงงาน
ครับ
ห้าร้อยตันเขาจะเพิ่มมาบาทหนึ่งถ้าเราเราคือถ้าเราส่งในตัวจังหวัดอุบลนี่มันก็เขาก็โรงงานเขารับถูกแต่ไปส่งบุรีรัมย์รับแพงแต่ค่ารถเราไปอีก
อืม อ๋อ อ๋อ
มัน อุปสรรคมันมีเยอะในการ
ครับ
ครับ
นักธุรกิจเราไม่มีรถหกล้อเราไม่มีรถพ่วงอย่าง
อ๋อ
ครับ
นี้มันมันมันไม่เหลือ
ครับ
ครับ
อ๋อนี่ครับคือปัญหาเนาะ
มันแล้วแต่จังหวะ
ครับ
ครับ
คือปัญหา
แล้วแต่จังหวะ
แล้วก็คืนนี้นี่ก็คือนอนที่วัดนี่เลย
ครับ
ครับพรุ่งนี้เช้าก็ต่อคิวแต่เช้านะครับ
นอนในรถในอะไร มี ยังไงคือต้องพบหลวงพ่อให้ได้
ครับ ครับต้องพบให้ได้ใช่ไหมครับยังไงก็ต้องพบ
พบพบแน่นอนครับ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้พบก็ต้องรออีกคืนหนึ่ง
ครับ
เอาไหม <laughs> เอาครับ
ครับอ้าว
<laughs> คือ
<laughs> ครับยังไงก็
ศรัทธาแล้ว
คือมันมาแล้วมายังไงก็ต้องต้องพบ
ศรัทธาแล้วครับ ก็ต้องพบให้ได้ครับ
ครับได้พบ
อืม
ศรัทธา
โอเค
ครับ
เผื่อท่านท่านแก้กรรมเผื่อเราจะมีอ่าธุรกิจในการ
ก็ ที่ประสบผลสำเร็จ
อยู่ และก็เผื่อสุขภาพด้วยเผื่ออ่า
ครับ ครับ
เรามาทำน้ำมนต์เราเผื่อมีสุขภาพดีขึ้น
ครับหลวงพ่อท่าน
ครับ
ครับ
เมตตาครับไม่ต้องห่วง
ท่านเมตตา
ครับผมผมก็
ตามที่เราศรัทธาเราตั้งใจมาโดยตรงจะดูจาก TikTok แล้วบอกว่าเออเราอยากมา
ครับ
อืม
อืม
เราอยากมา ทั้งที่ไม่รู้เส้นทาง
เออ
ครับ
<laughs>
ทั้งที่ไม่รู้เส้นทาง
ครับ
ครับ
ยังไงก็ผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอให้
ครับ ก็
ได้รับในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ในการมาครั้งนี้นะครับขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ
ก็ รู้สึกว่าปลื้มใจก็คือคณะกรรมการคณะลูกศิษย์ในหมู่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านที่นี่เขาให้การต้อนรับดี
ครับ อืม พอเรามาถึงที่นี่ใช่ไหมครับ
อ่า ครับอบอุ่นใจ
อ่า
อืมครับ
อบอุ่นนะครับอบอุ่นเนาะ
อัธยาศัยดีท่านโอ
ยกมือไหว้เราทุกคนเลยเข้ามาครับ
ท่านผู้ใหญ่บ้านหญิงท่านอ่า อบต ครับทั้งสองสามหมู่ในนี้นะเขา
ครับ ครับ
รู้สึกว่าอ่ามันเป็นคนไทยที่แบบมีเขาเรียกว่าน้ำใจสยามรอยยิ้มมี
ครับ
อืมครับผม
การ อ่าต้อนรับอัธยาศัยดีปลื้ม
ครับ
กัน
ใช่ครับ
ปิติยินดีในเป็นมิตรที่ดีในชาวอีสานของเรา
กัลยาณมิตรที่ดี ครับครับครับ
ครับ
อ่า ยังยัง
ประทับใจเนาะสิ่ง
ประทับ
ผมเอง
นี้ประทับ
ใจ
ก็ประทับใจเหมือนกันขับรถเข้ามานี่เห็นอ่าญาติโยมที่เข้ามาแต่ละคนขับรถเข้ามาเนี่ยคนที่อ่าอยู่ที่หน้าวัดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ยกมือไหว้ทักทายทุกคนเลยเข้าไปถาม
ใจ
อาเป็นท่านหลวงพ่อท่าน
ทุกคนเลย่
เป็นที่ผมเข้าสัมผัสมานี่ที่ว่าเออท่านไม่เหมือนที่อื่นไม่ไม่ไม่เหมือนในวัดที่พวกเราเคยดูในนครปฐมในดูในกรุงเทพเนาะ
ครับ ครับ
มันแตกต่างกันมันแตกต่างกันเพราะว่าทางทางฝั่งโน้นในการอันนี้มันเราทำแตกต่างกันกับที่นี่มันเป็นบรรยากาศของบ้านนอกบ้านนา
อืมครับ
บ้านบ้าน
เราแบบน้ำใจ
ครับ
แบบบ้านบ้าน
กัน
ครับ
ครับแบบบ้านบ้าน
ครับมันคนละอย่าง
ครับ
หลวงพ่อท่านเมตตา
ครับผม
ครับ
วันนี้ก็มีอาหารให้ทานให้มีญาติโยม
อืม อืม อืม
ทานข้าวหลวงพ่อก็ครับ
ทานข้าวมีน้ำท่านมีจิตใจแล้วก็ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยท่านอบตท่านก็บริการดีด้วยใจจริง
ครับมีน้ำมีอะไร
ครับ
ครับอ่าซึ่งไม่ ไม่ค่อยเห็นที่ไหนที่เหมือนที่นี่
เหมือนที่นี่ครับผม
ก็ถือว่าเป็นสาย
ครับ
ครับ
บุญครับได้มาเจอกันเนี่ยเป็นสายบุญ
อ่า ครับ
ครับ
ที่นี่ต้องต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ผู้หญิงและก็ท่านอบต
ครับ
ทุกๆหมู่ในนี้ที่ให้การต้อนรับผมในฐานะที่ผมอยู่ในสายการเมืองผมรู้สึกว่าที่นี่นะ
ครับ ครับครับ เคย เคยทำมาก่อน
อบอุ่นมากอบอุ่นครับ
ครับผม
ครับครับ
เหมือน เมืองแห่งวัฒนธรรมกาฬสินธุ์จริงๆ
ครับ
ครับ
อืม
ตามที่เจอมา
ครับ
ในอดีตผมก็เคยเป็นสมาชิกสภาเกษตรกร
อ๋อ
อืม
ครับ
สมาชิกสภา
ครับ
อ่า
เกษตรเป็นตัวแทนของ
อ่าตัวแทนอำเภอ
อำเภอใช่ไหม
ครับ
ครับครับครับโอ้สุดยอดมากครับสุดยอดมากเลย
ครับตัวแทนอำเภอ ครับ รู้สึกว่าปลื้มในในอ่าท่านผู้นำท่านอ่าที่เขาดูท่านพี่น้องประชาชนเนาะ
ครับที่อำนวยความสะดวกอยู่ที่บริเวณวัดเรา
ทางหลวงพ่อเนี่ย ครับเอื้อเอื้ออำนวยเขาครับครับดีมาก
ครับ
ครับนี่แหละ
ครับ
ครับ
วัดบ้านช่วยกันดีนะครับโรงเรียนอย่างเงี้ย
จากการสัมผัสที่เราเคยไปในในกรุงเทพในในอ่าที่ในกรุงเทพซึ่งไม่ได้เอ่ยจังหวัดไหนแต่
ทุกหน่วยงาน
ครับ
ไม่ได้เอ่ยวัดไหน เพราะว่ามันแตกต่างกัน
ครับ ครับ
ครับมันแตกต่างกัน อยู่ในนี้ในอ่าพี่น้องบริการดีมากครับ
ครับ
ผู้นำครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับ
ครับก็ขอบคุณนะขอบคุณ
ครับครับ
ครับ
ที่นะมาแสดงความรู้สึก
ครับ
นะครับให้กับทางช่อง ผมครูหลอดเสียงคำขยำข่าวนะครับ
ครับ ครับครับ
วัน
แล้วก็ช่อง
ก๊อกก๊อกนิวครับ
ก๊อกก๊อกนิวสองช่อง
ครับ
ติดตามได้นะครับในช่อง YouTube
สามารถเปิดดูได้นะ
ครับ
อ๋อครับผม
ครับ ดูได้
วันนี้ก็ เกือบจะสองทุ่มแล้วนะครับคิวที่หนึ่งร้อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็น่าจะหมดที่คิวหนึ่งร้อย
น่าจะดึกอยู่นะน่าจะดึกอยู่เพราะ
ครับ
ตาม
ว่า
ผมนั่งอยู่ข้างนอกตอนนี้ว่าผมก็ว่าผมมาจาก
อืม
นู่นสุดช่องเม็กเดี๋ยวสุดลาว
<laughs>
เขาบอกว่ามีคนมาจากเชียงรายมีคนมาจากไปตรงมีจากน
ปักใต้ก็มีครับใช่ครับ
นครปฐมที่รออยู่นี่เหมือนผมเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั่วประเทศเลยครับผม
ใช่
อ่า
ครับ
ยังอยู่ใกล้ๆมหาสารคามเนี่ยเขาเขาเขามาเขาคิดว่าอยู่ใกล้อะไรมาตอนไหนก็ได้แต่มาแล้ว
อ่าอ่า
ครับ
ก็ไม่ได้เข้าพบครับ
ต้องได้อยู่
ครับผม
ครับ
ครับต้องได้อยู่ครับก็
ครับผม
ตรงนี้ครับ
อ่ะไม่เป็นไรครับ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รัตนไกรจงให้ลูกได้สมหวังด้วยเถิด
คร
ครับั
ครับ
บครับครับ
สาธุด้วย
ครับ
สาธุสาธุขอให้
ครับครับ
ครับ
ประสบผลสำเร็จ
ครับ
สาธุครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับ
ครับ